มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญเกษตรอาสา และผู้ที่สนใจร่วมรับชมรับฟังองค์ความรู้ โครงการนำร่องโรงเรียนเกษตรอาสาทางอากาศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับการเรียนรู้เพื่อขับเคลื่อนสถาบันเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็ง เป็นแหล่งผลิตสินค้าการเกษตร ให้มีคุณภาพมาตรฐานปลอดภัยต่อผู้บริโภค และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของเกษตรกร สถานีวิทยุมก. ให้ความรู้เพื่อพัฒนาเครือข่ายการจัดการเรียนรู้เกษตรกรค่ะ
สวัสดีครับ นักเรียนเกษตรอาสาทางอากาศทุกท่าน หัวข้อที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้ คือการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องปลอดภัย โดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วันนี้ผมจารุพงศ์ประสบสุข พร้อมด้วยคุณพิเชษฐ์ทองละเอียดทำหน้าที่ผู้บรรยายครับ สำหรับหัวข้อในการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องปลอดภัย เป็นประเด็นสำคัญเร่งด่วนที่จะต้องสร้างความเข้าใจ และเน้นย้ำให้เกษตรกรได้เกิดความตระหนักในการใช้สารอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ และตามระเบียบข้อบังคับทางกฎหมาย เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพของเกษตรกร ต่อผลผลิตทางการเกษตร ต่อสิ่งแวดล้อม ต่อสิ่งมีชีวิตและระบบนิเวศที่อยู่รอบข้างครับ ซึ่งสิ่งสำคัญที่เกษตรกรจะต้องรับทราบมีประเด็นใดบ้างนะครับ ขอเชิญคุณพิเชษฐ์ครับ
ครับในการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัยนั้น สิ่งที่เกษตรกรผู้ใช้งานควรรู้นะครับ ก็จะมีดังนี้คือ ข้อ1นะครับต้องรู้จักศัตรูพืช อันที่ 2 ก็คือต้องรู้จักหัวฉีด อันที่ 3 ก็คือต้องรู้จักเครื่องพ่นและก็อุปกรณ์ในการพ่นนะครับ อันที่ 4 ก็คือต้องรู้จักเทคนิคและสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมในการพ่นสาร อันที่ 5 ก็คือต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ในการพ่นนะครับ อันที่ 6 ก็คือต้องรู้จักอันตรายจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชและอันสุดท้ายนะครับ อันที่ 7 ก็คือต้องรู้จักวิธีการป้องกันอันตรายต่อตนเองชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อไปเราก็มาดู ในรายละเอียดของแต่ละหัวข้อนะครับ ว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างที่เกษตรกรผู้ใช้งานควรที่จะรู้นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือต้องรู้จักศัตรูพืช ซึ่งในการที่เราจะใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั้น สิ่งแรกเลยที่เราควรจะต้องรู้ก็คือต้องรู้จักศัตรูพืชนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้า ต่างๆ ให้เหมาะสมและก็ถูกต้องได้ผลตามที่ต้องการนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ต้องรู้จักพฤติกรรมนะครับของศัตรูพืชที่เราจะป้องกันกำจัดนะครับ ว่าพฤติกรรมของศัตรูพืชนั้น เป็นอย่างไรนะครับ อยู่ในพื้นที่แบบไหนนั่นเองนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็คือต้องรู้จักหัวฉีด ซึ่งในการพ่นสารนะครับ หัวฉีดก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการที่จะทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัด ศัตรูพืชของเราเนี่ยได้ผลดีนะครับ โดยหัวฉีด ในท้องตลาดนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายรูปแบบในการใช้งานนั่นเองนะครับ ก็จะยกตัวอย่างเช่น หัวฉีดรูปกรวยนะครับ หัวฉีดรูปพัด แล้วก็หัวฉีดรูปแรงปะทะนะครับ ซึ่งแต่ละ รูปแบบหรือว่าแต่ละหัวฉีดนั้นก็จะมีรูปแบบ ของตัวละอองนี้ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหัวฉีดรูปกรวยนะครับ ก็เหมาะสำหรับในการฉีดพ่น สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่เป็นพวก โรคหรือว่าแมลงนะครับ เพราะให้ละอองที่มีขนาดเล็ก แล้วก็สามารถที่จะตกบนพื้นผิวนะครับของศัตรูพืชนั้นได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เพราะมีขนาดที่เล็ก สิ่งต่อมานะครับ เราก็จะมารู้จักในเครื่องพ่นและก็อุปกรณ์ในการพ่นสารนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โดยเครื่องพ่นนะครับ เครื่องพ่นสาร เคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั้น ก็จะมีอยู่หลายรูปแบบหลายลักษณะนะครับ ให้เราเลือกใช้งานได้อย่าง ตามความต้องการนะครับ อันดับแรกยกตัวอย่างเช่น เครื่องพ่นชนิดแบบโยกสะพายหลังนะครับ อันนี้ก็จะมี แรงดันที่ไม่มากนักนะครับ ก็คือให้เราได้ใช้งานนะครับ อันที่2คือเครื่องพ่นแบบติดเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็จะมีแรงดันที่สูงขึ้นนะครับละอองที่ละเอียดขึ้นนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนะครับก็จะมีการใช้อย่างเช่นการใช้โดรนนะครับในการพ่นสารนั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น เราต้องรู้เทคนิคและก็สภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมในการพ่นนะครับ ทำไมเราต้องรู้เทคนิคและก็สภาวะแวดล้อมในการพ่นนะครับ ก็เพื่อให้การพ่นของเราไม่มีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราจะฉีดพ่นวัชพืชนะครับ ก็ให้เลือกใช้หัวพ่น ที่เป็นแบบ พัดหรือว่าแบบปะทะนะครับ เพราะจะให้รัศมีหรือว่ารูปแบบของละอองสารเนี่ยมาเป็นผืน แล้วก็ในการพ่นก็จะต้องทำการเดินเป็นแนวเส้นตรง ไม่มีการ ส่ายหัวพ่นนะครับ มันก็จะลักษณะการพ่นก็จะเป็นผืนไปอันนี้ เราต่อไปนะครับก็คือการถ้าเป็นเทคนิคในการพ่นที่พ่นในไม้ผลนะครับ ก็จะใช้หัวพ่นที่เป็นลักษณะเป็นแบบรูปกรวย แล้วก็ในการพ่นก็จะพ่นจากบนลงล่างนั่นเองนะครับ เพื่อให้สารเคมีนั้นทั่วถึง เข้าถึงในทุกที่นะครับ เทคนิคการพ่นในพวกพืชผักนะครับ ผู้พ่นเองก็ต้องอยู่เหนือลมนะครับ ต้องอยู่เหนือลมแล้วก็ให้หัวพ่นนั้นอยู่ใต้ลมนะครับ ทำการพ่นไปนะครับ แล้วก็เดิน ลักษณะเดินถอยหลังนั่นเองนะครับ ส่วนสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมในการพ่นสารนั้นนะครับ ก็จะเป็นพ่นนะครับ ควรเลือกพ่นในช่วงที่ แสงแดดไม่มากนะครับ ก็คืออาจจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงพลบค่ำนั่นเองนะครับ เป็นช่วงที่ฝนไม่ตกนะครับ แล้วก็อุณหภูมิต่ำ ความชื้นสัมผัสนะครับ ก็อยู่ประมาณ 70% มีลมก็จะควรให้มีลมอยู่ไม่เกิน 3-5 เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับลำดับต่อไปนะครับก็คือต้องรู้จักผลิตภัณฑ์สารเคมี ที่ใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนั้นสารเคมีที่ใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั้นมีอยู่หลายชนิดหลายรูปแบบนะครับ หลายลักษณะ ให้ทางเกษตรกรผู้ใช้งานเลือกใช้ให้เหมาะสม กับที่เราต้องใช้ในการป้องกันกำจัดนะครับ อันนี้ซึ่งในการเลือกซื้อหรือว่าเลือกหาในการมาใช้งานนั้น ก็จะมีข้อสังเกตนะครับ ให้ผู้ใช้ในการ ไปซื้อนะครับ สังเกตได้ก็คือว่า ต้องสังเกตมีชื่อการค้าชื่อสามัญลักษณะสูตรหรือว่าทะเบียนนะครับ ซึ่งทะเบียนการค้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เป็นทะเบียนที่ได้รับอนุญาตจากทางกรมวิชาการเกษตรนะครับ และปัจจุบันทางฉลากนะครับ ก็จะมีการเพิ่ม ทางกลุ่มสารนะครับ กลุ่มสารเคมี ให้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานของผู้ใช้งานนะครับ กลุ่มสารเคมีสำคัญอย่างไรนะครับ เพราะว่าในการใช้ สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั้นนะครับ ตามคำแนะนำแล้ว ไม่แนะนำให้ใช้สารชนิดเดิมซ้ำๆนะครับ ในพื้นที่เดิม เพราะอาจจะทำให้เกิดการดื้อยาได้นะครับ และสิ่งที่จะต้องสังเกตก่อนการใช้งานก็คือจะต้องดูวิธีการใช้อัตราการใช้วันเดือนปีที่ผลิต นะครับ ว่าอย่างเช่นวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ ผลิตวันไหนปีไหนนะครับ เดือนไหน ซึ่งวัตถุอันตรายทางการเกษตร หรือว่าสารเคมีทางการเกษตรนั้นนะครับ อายุนะครับในการเก็บรักษาหรือการใช้งานก็คือไม่ควรเกิน 2 ปีนั่นเองนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ ร้านค้าหรือว่าสถานที่ที่เราจะต้องไปเลือกซื้อนะครับ ก็ควรเป็น ร้านค้าหรือว่าสถานที่ที่ได้รับอนุญาตนะครับ มีใบอนุญาต การขายวัตถุอันตรายนะครับ จากกรมวิชาการเกษตร หรือว่ามีสัญลักษณ์ Q-Shop นั่นเอง ส่วนในการใช้งานนะครับ ในการที่เราจะต้องไปฉีดพ่นหรือไปในแปลงต่างๆนั้นนะครับ โอกาสที่เราจะสัมผัสพิษนะครับ หรือว่าโดนสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั้นนะครับ ก็มีอยู่เช่นกันนะครับ โอกาสที่เราจะโดนนั้นจะมีอยู่3ช่วงนะครับ ก็คืออย่างเช่นว่า ช่วงที่1นะครับ ก็จะเป็น ก่อนพ่นสารเคมีหรือขณะเตรียมนะครับ ขณะเตรียมการพ่นนั่นเอง อันที่2ก็คือในระหว่างการพ่น และลำดับที่3ก็คือ หลังการพ่นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือก่อนการพ่นเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงเพื่อไม่ให้ ตัวเรานะครับมีการปนเปื้อนสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั่นเองนะครับเรามีการต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับอันดับแรกก็คือต้องมีการเตรียมชุดป้องกันนะครับสารเคมีให้เหมาะสม โดยการใส่อย่างถูกต้องนะครับมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็จะต้องมีเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าก็จะต้องเป็นลักษณะที่ปกปิดมิดชิดมีถุงมือมีรองเท้านะครับมีผ้ากันเปื้อน มีหมวกมีฮู้ดต่างๆนะครับมีผ้าปิดจมูก มีแว่นตาอันนี้ก็จะช่วยในการป้องกันสารพิษที่จะเข้าสู่ร่างกายของผู้ใช้งานได้นั่นเองนะครับก่อนการใช้งานนะครับเราก็ต้องมีการอ่านฉลาก ของวัตถุอันตรายให้เข้าใจเสียก่อนนะครับว่า ฉลากนั้น บอกเราทำยังไงบ้างนะครับมีขั้นตอนในการปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น คำเตือนต่างๆหรือว่าแถบสีนะครับโดยฉลากวัตถุอันตรายการเกษตรนะครับก็จะมีแถบสีที่บ่งบอกนะครับโดยทั่วไปก็จะมีอยู่3แถบสีนะครับก็อย่างเช่นแถบสีน้ำเงิน สีเหลืองสีแดงนะครับโดยสีน้ำเงินเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงความเป็นพิษน้อย ส่วนสีเหลืองก็จะบ่งบอกถึงความเป็นพิษปานกลางส่วนสีแดงก็จะ เป็น2ขั้นนะครับก็คือลักษณะของ พิษร้ายแรงและก็พิษร้ายแรงมากนะครับแล้วก็ในแถบสีนั้นนะครับก็จะมีรูปตราหรือว่าสัญลักษณ์ในการ เป็นคำเตือนหรือว่าเป็นการป้องกันนะครับให้เราใส่อย่างเช่นให้เราใส่เราต้องใส่รองเท้าต้องใส่ถุงมือนะครับต้องใส่แว่นตาหรือว่าสวมหน้ากาก ในการป้องกันนั่นเองนะครับก่อนการพ่นสารป้องกันศัตรูพืชอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องมีการเตรียมก่อนนะครับเตรียมก่อนพ่นในการผสมสารนะครับก่อนที่จะลงไว้ในถัง เราก็ต้องมีการ ผสมในตัวถังข้างนอกก่อนนะครับก่อนที่จะทำการเอาใส่ในถังพ่นนั่นเองนะครับโดยในการเตรียมเราก็มีการคนหรือว่ามีการผสมนั้น เราก็ต้องสวมชุดอุปกรณ์มีอุปกรณ์ในการช่วยในการเตรียมนะครับสารอื่นๆที่จะใส่ลงไปเช่นสารจับใบนะครับก็ควรที่จะใส่ทีหลัง เพื่อไม่ให้การเกิดฟองเยอะนะครับและขั้นตอนต่อมานะครับในระหว่างการพ่นสารเราจะมีการเตรียมตัวหรือว่ามีการป้องกันตัวเราเองอย่างไรบ้างนะครับในขณะของการพ่นนะครับในขณะของการพ่นเนี่ยลักษณะของการพ่นเราก็ต้องอยู่เหนือลมตลอดเวลานะครับไม่ควรอยู่ใต้ลมเพราะว่าถ้าอยู่ใต้ลมก็จะทำให้สารเคมีนั้นนะครับมาถูกตัวเราได้ทำให้เกิดอันตรายได้ และอีกอันนึงนะครับ เวลาในการทำงานนะครับเราควรเลือกเวลาในการที่จะมาฉีดพ่นนะครับควรเลี่ยงเวลาที่มีแสงแดดจัด นะครับควรเลี่ยงเวลาที่มีแสงแดดจัดอาจจะเป็นช่วงอุณหภูมิต่ำๆนะครับอาจจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงพลบค่ำนั่นเองและลำดับต่อมานะครับเมื่อเราทำการฉีดพ่นเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายเลยเนี่ย หลังที่เราจะฉีดพ่นเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องมีการชำระล้างร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็น ชุดป้องกันของเรานะครับก็ต้องมีการถอดออกมาทำความสะอาดแล้วก็มีการตากให้ดีนะครับ ส่วนร่างกายของเราก็ต้องมีการอาบน้ำถูสบู่ทำความสะอาด ก่อนที่เราจะไปดื่มน้ำหรือว่ารับประทานอาหารต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันสารพิษหรือว่าสารเคมีที่จะเข้าสู่ร่างกายต่อไป
ลำดับต่อมานะครับ เกษตรกรต้องรู้จักอันตรายของสารเคมีกำจัดศัตรูพืชครับ หากมีการใช้สารเคมีอย่างขาดความระมัดระวัง ก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ของเกษตรกรเอง สิ่งแวดล้อม และก็ส่งผลต่อความปลอดภัยทางด้านอาหารครับ สำหรับอันตรายต่อสุขภาพนั้น สารพิษจะซึมเข้าสู่ร่างกาย ทางตา จมูก ปาก และผิวหนัง ก่อให้เกิดความเป็นพิษต่อร่างกาย แต่ละส่วนของร่างกายนะครับ สามารถที่จะดูดซึมสารพิษได้แตกต่างกัน โดยตาสามารถดูดซึมพิษได้มากที่สุด 12 เท่า เมื่อเทียบกับส่วนแขนครับ รองลงมานะครับ ก็คือส่วนอวัยวะสืบพันธุ์ 11.8 เท่าเมื่อเทียบกับส่วนแขน ส่วนหู หน้าผาก ศีรษะ หน้าท้อง มีการดูดซึม 2-5 เท่า เมื่อเทียบกับส่วนแขน เพราะฉะนั้นนะครับเกษตรกรต้องป้องกันส่วนต่างๆของร่างกายให้ดีนะครับ โดยสวมอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้สารพิษเข้าสู่ร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่มีการดูดซึมได้ง่ายครับ เมื่อสารพิษเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะเกิดอาการความเป็นพิษ 2 ลักษณะครับ คือ 1 เกิดความเป็นพิษแบบเฉียบพลัน โดยแสดงอาการให้เห็นอย่างชัดเจนในระยะ 48 ชั่วโมง ลักษณะอาการก็คือหายใจลำบาก ระคายเคืองตาและผิวหนัง คลื่นไส้อาเจียน ท้องร่วง ปวดหัวจนถึงเสียชีวิตได้นะครับ ลักษณะอาการที่ 2 ก็คือเป็นการเกิดพิษแบบเรื้อรังครับ ไม่แสดงอาการทันที แต่ว่าหากสะสมในระยะยาวก็อาจทำให้เกิดภาวะการเจ็บป่วยที่รุนแรง เช่น โรคพาร์กินสัน หอบหืด และโรคมะเร็งชนิดต่างๆครับ อันตรายต่อมานะครับก็คือสารพิษตกค้างในผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้นะครับทำให้เกิดเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค โดยปกติแล้วนะครับ เกษตรกรก็ควรจะงดเว้นการฉีดพ่นสารเคมีก่อนการเก็บเกี่ยวไม่น้อยกว่า 14 วันนะครับ เนื่องจากพืชผลทางการเกษตรในปัจจุบัน ยังมีความเสี่ยงจากการตรวจพบสารพิษตกค้าง ดังนั้นผู้บริโภคควรทำความสะอาดผักและผลไม้ ด้วยวิธีที่เหมาะสมครับ ก่อนนำไปรับประทาน อันตรายต่อมานะครับก็คืออันตรายต่อสิ่งแวดล้อม หลังจากการฉีดพ่นสารเคมีส่วนหนึ่งนะครับ สารก็จะไปยึดเกาะ หรือว่าดูดซึมอยู่ในพืชศัตรูพืช ที่เหลือก็จะถูกชะล้างลงสู่พื้นดิน พัดพาไปสู่แหล่งน้ำนะครับ สะสมในดินตะกอนเป็นอันตรายต่อปลาและสิ่งมีชีวิตในน้ำได้ ส่วนหนึ่งนั้นก็จะฟุ้งกระจายไปในอากาศ สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปปนเปื้อนในพื้นที่อื่นๆได้ เพราะฉะนั้นเกษตรกรจะต้องระมัดระวังพืชข้างเคียงที่อาจได้รับความเสียหายจากการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดศัตรูพืชด้วยนะครับ อย่างเช่นกรณีการพ่นสารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยนะครับควรระมัดระวังนะครับ ก็อย่างเช่นสารเฮกซาซิโนน และอะทาซีนนะครับ สาร 2 ชนิดนี้ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีการใช้มากนะครับ แล้วก็มีในแต่ละปีนะครับ ก็มีปัญหาผลกระทบจากการใช้สารกำจัดวัชพืชที่ไหลลงสู่นาข้าวนะครับทำให้นาข้าวได้รับความเสียหายอยู่บ่อยครั้ง จึงขอฝากเตือนเกษตรกรให้ระมัดระวังในการใช้สารกำจัดวัชพืช ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อพืชอื่นในพื้นที่ข้างเคียงได้นะครับ โดยเกษตรกรควรจะอ่านฉลากและคำแนะนำและปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับ ครับเมื่อทราบถึงอันตรายแล้วนะครับ เรามารู้จักวิธีป้องกันอันตรายต่อทั้งตัวเอง คนรอบข้างและก็ชุมชนสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ วิธีป้องกันอันดับแรกนะครับก็คือเราจะต้องระมัดระวังไม่ให้เด็กสตรีมีครรภ์นะครับ เข้าใกล้บริเวณที่มีการฉีดพ่นสาร และควรมีป้ายเตือนห้ามเข้าพื้นที่ที่มีการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับ ประการที่2นะครับ ผู้ฉีดพ่นจะต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันอย่างครบถ้วน ทั้งแว่นตา ถุงมือยางหมวก หน้ากาก รองเท้าบูท ชุด หรือเสื้อคลุมกันน้ำนะครับ หลังจากฉีดพ่นผู้ปฏิบัติงานจะต้องอาบน้ำและชำระล้างอุปกรณ์ป้องกันให้ดีนะครับ เกษตรกรควรปฏิบัติตามคำแนะนำก็คือ 1. ใช้สารเคมีตามอัตราที่แนะนำในฉลาก 2. หมั่นตรวจสำรวจโรคและแมลงศัตรูพืชนะครับ อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันเวลา ข้อ 3 นะครับ บันทึกการใช้สารเคมีเพื่อใช้เป็นข้อมูลตรวจสอบย้อนกลับ และกำหนดวันเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมครับ 4. เว้นช่วงระยะเวลาการเข้าไปทำงานในแปลงหลังการฉีดพ่น และต้องทำป้ายเตือนให้ชัดเจน เพื่อให้เกิดความระมัดระวังนะครับสำหรับวิธีการเก็บรักษาสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนั้นนะครับ ประการแรกก็คือต้องมีโรงเก็บสารเคมีโดยเฉพาะนะครับ 2 ก็คือเก็บสารเคมีอย่างมิดชิด มีกล่องบรรจุ ไม่รวมไว้ในบ้านหรือที่พักอาศัย 3 ก็คือสถานที่จัดเก็บอยู่ห่างจากเด็กและสัตว์เลี้ยง ข้อ 4 ก็คือโรงเก็บสารเคมีควรล็อกรักษาความปลอดภัยไม่ให้มีกลิ่นเหม็น จัดให้มีอากาศถ่ายเทที่สะดวก ข้อ 5 ก็คือมีป้ายเตือนเช่น ห้ามสูบบุหรี่ ไม่ดื่ม หรือกินอาหาร ห้ามสัมผัสเป็นต้นนะครับ ข้อ 6 ก็คือเก็บสารเคมีกำจัดศัตรูพืชแยกจากเมล็ดพันธุ์ อาหารสัตว์ ผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยวและปุ๋ยเคมีนะครับ วิธีการจัดเก็บขวดสารเคมีที่ใช้แล้วนะครับ 1 ก็คือล้างขวด 3 ครั้ง น้ำที่ล้างไม่ให้ไหลไปรวมกับแหล่งน้ำ น้ำดื่มน้ำใช้ หรือแหล่งน้ำสาธารณะ 2. ทำตำหนิหรือทำรอยเพื่อไม่ให้ นำขวดมาใช้อีกนะครับ 3 ก็คือเก็บขวดในถุงอย่างมิดชิด เพื่อส่ง จุดเก็บรวบรวมขยะมีพิษสำหรับขั้นตอนและวิธีการจัดการขวดสารเคมีที่ใช้แล้วที่เหมาะสมนะครับ ก็คือ 1 ก็คือเลือกพื้นที่ฝังกลบ ให้มีระยะห่างอย่างน้อย 50 เมตร จากแหล่งน้ำและที่พักอาศัย และต้องเป็นพื้นที่น้ำท่วมไม่ถึงนะครับ และต้องไม่ต่ำกว่าระดับน้ำใต้ดินด้วย ประการที่ 2 ก็คือวิธีการฝังกลบ ขุดหลุมลึกอย่างน้อย 1 เมตร ฝังกลบด้วยดิน หนา 50 เซนติเมตรให้อยู่ในระดับเสมอดิน ติดป้ายข้อความ อันตราย เพื่อให้ผู้คนรอบข้างได้มีความระมัดระวังนะครับ การใช้สารเคมีนะครับ หากว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชได้ก็ควรใช้น้อยลง หรือใช้ แบบผสมผสานกับวิธีอื่นนะครับ และต้องใช้อย่าง ถูกต้องถูกวิธีด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังองค์ความรู้ โครงการนำร่องโรงเรียนเกษตรอาสาทางอากาศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีและเวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกา 55 นาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดขอนแก่น มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.kerpat1314.com และรับชมรับฟังทั้งภาพและเสียงอีกครั้ง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 15 นาฬิกา 5 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุมก.ทุกช่องทางมก.บางเขน AM 1107 กิโลเฮิรตซ์รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.radio.ku.ac.th มก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.kerplus612.com มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.kurplus1269.com ทาง Facebook พิมพ์ค้นหาคำว่า สถานีวิทยุมก.ทาง YouTube พิมพ์ค้นหาคำว่า KU Radio Thailand อย่าลืม เรามีนัดกันนะคะ